สวัสดีพี่วินเพื่อนครับวันนี้นะคนค้นพระนะครับ อี พี ที่เจ็ดร้อยหกสิบเก้านะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ วันนี้มีผ้ายันด้วยนะครับวันนี้เป็นผ้ายันของพ่อรวยรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ปีห้าเก้านะครับ อันนี้ก็สามร้อยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ คมลึกนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปนะเป็นสมเด็จหมายเลขสองนะครับเป็นพิมพ์วัดเกตชโยนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ ปีสองพันห้าร้อยเก้านะครับ หมายเลขสี่นะเป็นเหรียญสมเด็จโตนะครับ ปีสิบเจ็ดนะครับ เหรียญสมเด็จโตนะครับปีหนึ่งเจ็ดครับหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่หนูครับอายุเก้าสิบปีวัดทุ่งแหลมราชบุรีนะครับ หลังเป็นหนุมานนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นครูบาดวงดีนะครับ เหรียญครูบาดวงดีนะครับ ปีสี่ศูนย์นะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นนางพญานะครับ นางพญาเนื้อดินนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินเลี่ยมเก่านะครับ หมายเลขสิบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับสภาพใช้นะครับ เก่านะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเชื้อนะครับ เหรียญหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญปีหนึ่งแปดนะครับ สิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีจันทร์นะครับ วัดศรีภูมินะครับปีสิบสามนะครับ เป็นสายกรรมฐานนะครับสายหลวงปู่มั่นนะครับ ปู่ศรีจันทร์นะครับปีสิบสามนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ หลังโรยแร่นะครับมองเห็นนะครับ ดำๆนะครับนี่ครับ หมายเลขสิบสี่เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นเราสู้นะครับ สิบห้านะครับเป็นพระปิดตานะครับ ตาเนื้อโลหะนะครับหมายเลขสิบห้านะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นหลวงปู่รอดนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับหมายเลขสิบหกนะครับ สิบเจ็ดเป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงพร้อมเลี่ยมนะครับ เป็นเนื้อผงลงรักนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ พ่อท่านลีวัดอโศการามนะครับ เป็นหล่อนะครับเนี่ย หล่อ พระอาจารย์ลีนะครับ สิบเก้านะครับเป็นพระพุทโธน้อยนะครับ ยี่สิบนะครับเป็น เป็นกบนะครับ เป็นหินนะครับหินแกะแล้วก็มีจานนะครับ มันจะเป็นเครื่องรางนะครับ กบหินแกะมีจานนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผลนะครับวัดเทียนดัดนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ สภาพสวยนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อตาด เป็นเหรียญคุณพ่อวัดคุ้งกฐินนะครับสองสี่หกสามนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อวัดคุ้งกฐินนะครับสองสี่หกสามนะครับ หมายเลขยี่สิบสามนะครับเป็นพระชัยนะครับ พระชัยลมลุกท่านเจ้ามาเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขยี่สิบสี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดปีสามเจ็ดนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดหัวโตนะครับปีสามเจ็ดนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อม่นนะครับ ปีสามห้านะครับวัดเนินตะมากนะครับ หลังจานนะครับ หลังจานมือนะครับ หลวงพ่อม่นนะครับนี่ครับด้านหลังเป็นรอยจานมือนะครับ หลังเรียบและมีจานนะครับหลวงพ่อม่นวัดเนินตะมากนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็น นางพญาสอทอนะครับปีสามศูนย์นะครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ นางพญาสอทอมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ ปีสามศูนย์นะครับนี่ครับ ปลุกเสกพร้อมพระกิ่ง วัดบวรนะปีสามศูนย์นะครับเนี่ยครับ รายการที่เจ็ดเป็นพยัญของพ่อรวยนะครับ พยัญนะครับ พยัญเลื่อนสมศักดิ์นะครับหลวงพ่อรวยนะครับเนี่ยครับ ปีห้าเก้านะครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ นี่ครับรายการสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ รายการละสามร้อยนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆรับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ